สวัสดีครับ อยู่กับ KMB รถขุดครับผม วันนี้พามาชมงานขุดลอกสระเก่านะครับ ขึ้นสระใหม่นะครับ นี่จะเป็นภาพบริเวณพื้นที่ของลูกค้านะครับ นี่เป็นภาพผลงานหลังจากทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเก็บต้นไม้นิดหน่อยนะครับ ตามภาพ ก็ถนนนี่กว้าง หก เมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สูง หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็สระสระใหญ่ สองสระนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่มาที่ไปครับ นี่ครับ คุณลูกค้าซ้ายมือครับผม ถ่ายรูปคู่กับช่างครับ นี่เป็นพื้นที่ก่อนขุดนะครับ ก็จะเป็นป่าลักษณะนี้ แล้วก็มีสระเก่าอยู่นะครับ หน้าที่พวกเราก็คือเคลียร์ลิ่งรอบๆบริเวณนะครับ นี่ครับ ก็มีการประชุมมาดูพื้นที่กันนะครับ นี่ครับสระเก่าก็จะเป็นสระเก่านะครับ เนี่ย มีโคลนมีอะไรครับ นี่ก็ช่างสำรวจหน้างานนะครับ ปักหมุดปักขอบเขตนะครับ ก่อนทำงาน ปักเสร็จเรียบร้อย แมคโครก็เริ่มขุดเริ่มทำงานกัน นี่นะครับ ทำงานไปมีปรับแก้ไขตรงไหนก็ปรึกษากันนะครับ กับลูกค้านี่ครับสระก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ สังเกตดูได้ นี่ครับ หลังจากเริ่มเริ่มทำไป สามสี่ วันแล้วก็เริ่มขึ้นเป็นสระได้สวยงามแล้วครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดครับผม นี่นะครับสระนี่จะมีสองสระก็คือสระลูกหนึ่งจะกว้าง สิบห้า เมตร คูณ ยี่สิบ เมตร ลึกประมาณ สี่ เมตรนะครับ และอีกลูกหนึ่งก็คือ สามสิบ เมตร คูณ สามสิบ เมตร ลึก สี่ เมตรนะครับ ภาพผลงานก็ตามนี้เลยครับผม ก็ทาง KMB ขอขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ไว้วางใจสนับสนุน KMB ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม